ขอเอกสารด้วยครับ
ครับผม
เอกสารครับ
ชื่อจริงนามสกุลจริง
ครับ ถูกต้องครับ เอาละครับตอนนี้ทั้งสองฝั่งนะครับก็ได้ยื่นเอกสารมาครบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ต่อไปเราจะทำการจับหมายเลข เราจะใช้วงล้อหลักที่หนึ่ง แล้วก็จะใช้วงล้อหลักที่สอง เราจะใช้วงล้อหลักที่หนึ่งหลักที่สองเพื่อทำการออกเลขท้ายสองตัวณบัดนี้
อะไรกันล่ะคุณมาจากกองสลากแล้วไงคุณประหลัด
อ๋อขอประทานอภัยครับผมรับหลายจ็อบครับ
ไม่เป็นไรให้อภัยกัน
โอ้ยโล่งอก
ให้ทั้งสองเนี่ยเป่ายิงฉุบกันก่อนใครชนะก็จะเป็นผู้ได้จับก่อนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ยันยียันยาวปักกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบยิงชุบ ยิงชุบยิงชุบเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ทำไมมีแต่กันไกลล่ะครับไม่คิดจะออกอย่างอื่นกันบ้างเหรอครับ จะได้ผู้ชนะสักที
ใช่พ่อกำนันออกค้อนเลยออกค้อนไปเลย
ออกค้อนบ้างสิ
กันไกลสู้ไม่ได้หรอกเอาค้อน
เอาไงดีวะ
เอาอะไรยิงเหรอมาบอกค้องอ่ะหรือก็ออกกระดาษอ่ะหุ้มค้องไง
กระดาษเลยพี่
เยี่ยม
เอายัง
พร้อมไหมครับ
ครับ
ยันยียันยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ทั้งฝั่งนี้ได้จับก่อน
โอ้ยเฮีย ไหนมึงบอกมันออกค้อนไง
เอาแล้วกูจะรู้ไหมว่ามันจะโกหกกูอะ
ทำไมมึงเชื่อคนง่ายอย่างนี้
เอาแล้วทำไมมึงเชื่อกูล่ะ
อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะครับฝั่งนี้ได้จับก่อนนะครับ
ครับผม
เชิญนะครับ
พ่อกำนันจับให้ได้เบอร์หนึ่งนะครับ
เบอร์หนึ่งนะจ๊ะ
ถ้าเราเริ่มต้นดีแล้วก็มีชัยไปกว่าครึ่งครับ
น้
องครับ
แกรู้อยู่แล้วฉันไม่เคยแพ้ใครแกถามแม่จิตดูสิ
จริงเหรอจ๊ะ
ตอแหลเมื่อคืนก็แพ้ฉันนกกระจอกไม่ทันกินน้ำเลยแพ้กูแล้ว
เบอร์หนึ่ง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 เดี๋ยวใครจะแขนยาวขนาดนั้นเอาลดลงมาหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวมองเห็นเอาต่ำกว่านี้แหละครับ
เอาต่ำกว่านี้ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวครับ
โอ้ยนี่เขามาตลกเฮ้ยนี่เจ้าหน้าที่นะเว้ย
คุณประหลัดคุณตลกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้คุณตบผมเลยครับ
ผมตบคุณ
ผมบอกทุกคนเลยครับให้รู้กันแค่ 30-40 คนแค่นี้นะครับ
ทำไม
เพราะข้างนอกคนนับถือผมเยอะ
โถ่
อย่างนี้นะครับ
ประหลัดติงตอง
ธรรมดาธรรมดาครับ
เชิญเลยครับ
ล้วงเลยครับพ่อกำนันเบอร์หนึ่ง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 
เรียบร้อยนะครับ
ฟัง
ดูช่วยดู
เบอร์หนึ่งครับ
หมายเลขออกมาแล้วครับ
เบอร์หนึ่ง
เลขที่ออก
เบอร์หนึ่ง
อะไรวะ
เบอร์สองครับ
ไอ้กอนายแกพูดอยู่แบบว่าไม่เคยเป็นสองรองใครไงวะไม่เชื่อถามแม่จิตดูสิ
เดี๋ยวจะเสียเวลาผมต้องไปอีกหลายที่
ประหลัดท่านนั้นผู้ใหญ่นะคะ
อะไรฮะเมื่อกี้กูประหลัดตบเมื่อกี้กูประหลัดมึงยังตบกูเลยอ่ะ จะกระซิบใคร
ให้รู้แค่70 คนพอ
โอเคพร้อมไหมครับ
พี่ล้วง
กาวสองออกมาที่นี้ก็เหลือแต่เบอร์หนึ่ง
ประหลัดมันเสียเวลาครับไม่ต้องจับเลยดีกว่าเพราะเบอร์2ออกไปแล้วเบอร์1ก็ต้องเป็นของผม
มันต้องทำตามกฎนะครับ ไม่เป็นไรจะได้เบอร์อะไรก็แล้วแต่ยังไงคุณก็ต้องจับเชิญครับ ล้วงครับล้วงสิครับ
ล้วงได้ยังไง
คุณมาเล่นตลกอะไรเนี่ย
คุณน่ะตลกหงายกันสิครับ
เอาเมื่อกี้เขาหงายไปแล้วคุณก็ล้วงแบบคว่ำๆสิครับ
เพื่อความยุติธรรม
ยุติธรรม
อย่าเลือกดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวแต่ขอหน่อยได้ไหมพอลื้อล้วงออกมาอ้วเป็นเครื่องลื้อนะถ้าลื้อได้เบอร์หนึ่งขออ้วประกาศหลังๆเลยไอ้เดี๋ยวอ้วประกาศให้เพื่อน
เชิญครับ
มันมายังไงว่ากระดาษ
ไปจิตเคลียร์สิ
ปลาหลักขี้ปลาหลักขี้เลยปลาหลักขี้
ก็ให้ไปห้องน้ำสิ
เฮ้ย ขี้เบอร์ออก
ขี้เบอร์ออกมาให้อะไรของลือวะ
ใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
คน
ฟังนะครับว่าได้เบอร์อะไร
นี่เอางี้ดีกว่าไม่ต้องอ่านเพราะเบอร์2มันออกไปแล้ว
ใช่
เบอร์1มันก็ต้องเป็นของผมอยู่แล้วคุณประหลัด
ผมจะประกาศให้รู้นะบัดนี้
ประกาศให้หมังอายไง
ขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยครับ เอาละครับเอาละครับ แสดงความตกใจด้วยครับ
ดีใจสิ
ได้เบอร์3ครับ
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Right Comedy ของเราเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลยครับ กดเลยกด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 เลยครับ อย่างนั้นแหละครับ กดเลยครับ